สำบายดีพี่น้องอีกแล้วเด้อ สำบายดี มาพบกับซ่อง XAYSAVAN อีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพบกับซ่อง XAYSAVAN อีกแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้เลี้ยงงัวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย กลับสู่การเลี้ยงงัวอีกแล้วเนาะ บ่ได้เลี้ยงหลายมื้อเนาะ อยู่บ้านอยู่เฮือน ซ่อมรถแน่ แล้วก็ฝนก็ตกอยู่ทุกมื้อเนาะ นี่คือบรรยากาศออกมาท่งไฮ่ท่งนาอีกแล้วมื้อนี้ สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ข้าวเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสิออกแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่ เลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงบ่อนเก่า เพราะว่าอยู่พุ้นอะ มากับน้องสองคนมื้อนี้ พุ้น อยู่คันหนองพุ้น หาก็ไปฮับมาแต่โฮงเฮียน ไปนอนอยู่บ้านอ้ายเนาะ ฮับมาวันเสาร์วันอาทิตย์กลับมาบ้านเลี้ยงงัว แต่ก็ให้เลี้ยงผู้เดียวก็ยังบ่กุ้ม ย้านมันกินข้าวเพิ่นเป็นโทษ ป้า ข้าวตัวนี้ออก สิออกแล้วพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่ เป็นเม็ดข้าวแล้วนี่ นี่เนาะ เป็นเม็ดข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวละ อีกบ่พอเดือน เดือนกว่าก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีแล้วมื้อนี้ เพราะว่าหลังจากฝนตกเซาเนาะ ฝนตกเซาก็เป็นสีแดดๆแน่ สีครึ้มๆบดๆแน่หน่อยหนึ่งมื้อนี้ เปื้อนหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกมื้อเลย ก็อยากให้มันเซาอยู่ จักปานใดมันสิเซา ฝนดีขนาดปีนี้ ตั้งแต่ดำนาแล้วก็ฝนตก วันเว้นวัน วันเว้นวันเนาะ ตกอยู่ตลอด ตกอยู่เรื่อยๆเนาะ บ่ตกเว็นก็ตกคืน บ่ตกกลางคืนก็ตกตอนเว็นเนาะ สลับกันอยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้มีน้ำตลอดเนาะ น้ำบ่แห้งจักเทื่อ แถวเดิ่นบ้านเดิ่นเถียงก็เปื้อนเนาะพี่น้อง โอ้ย น้ำก็กัดตีนนะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำเนาะพี่น้อง เอาแต่ตีนให้เบิ่ง <laughs> สิให้เบิ่งแบบใกล้ๆ เปื่อยเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังใส่ น้ำมันเป็นน้ำคัน น้ำเปื้อน มันกัดตีนเด้พี่น้องเอ้ย เฉพาะผู้อยู่ในเมืองกะสิบ่เคยบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ อาจสิบ่ฮู้บ่ เพราะว่าตีนเฮาเปียกตลอดนี่ เฮาย่างตามเดิ่นบ้านเดิ่นเฮือน มันเปียกมันเปื้อนนี่ เฮ็ดให้มันกัดเนาะ กัดตีนเฮา เจ็บเลยพี่น้องเอ้ย จนฮอดเลือด จนเลือดออกพู้นล่ะบางเทื่อ เจ็บๆ ฮ้อนๆ เนาะ กะใส่ยาอยู่แต่กะยังบ่ดี เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ได้เซา มันไปเวียกซอกๆ แซกๆ ไปตลอดเนาะพี่น้อง กะแบบนี้ล่ะ ชาวไฮ่ชาวนาเฮา ตีนกุดตีนเปื่อยไปพู้นล่ะ จั่ง พู้นล่ะ ตกแล้งพู้นล่ะจั่งสิเซาพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนเปียกแบบนี้กะเปื้อนตลอด เปียกตลอดแบบนี้กะเปื่อย กัดตีนเนาะ โอ้ย เปื้อน งัวกะเลี้ยงยากได๋ ฝนตกกะมันมีน้ำ หญ้ากะบ่อยากป่ง เพราะว่าน้ำหลาย กะค่อยเลี้ยงไปแบบนี้เนาะ ซามฝนหยุดฝนแห้งกะสิเลี้ยงสำบายอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าหญ้าในน้ำนี่ ถ้าน้ำบกมันกะสิยาว มันกะสิกินดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ ตอนนี้มันยังมีน้ำหลาย มันกะบ่ค่อยกินปานใดเด้ มันหากินแต่โตมันนูนๆ บ่คือควายเนาะ ถ้าว่าควายนี่กินดีอยู่ หญ้าน้ำมันกะกินเนาะควาย เพราะว่าเป็นสัตว์เคิ่งบกเคิ่งน้ำควาย <laughs> แมบน้ำพร้อม น้ำส่ำนี้มันบ่ย่านซ้ำเนาะ มันลุยกินเลย ก้มกินเลยแถวนี้ งัวนี่มันจะบ่อยากกินปานใด ถ้าบ่จำเป็นอีหลีเนาะ ข้าวแถวนี้กะสิออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ว้า ข้าวสิออกฮวงแล้วนี่ นี่โตนี้เป็นเม็ดข้าวแล้วนี่ นี่ จักหน่อยก็ได้จับไก่แล้ว ได้ขังไก่ไว้พี่น้อง ถ้าว่าบ่ขังมันก็สิมาตอดกิน ตอดกินข้าวแล้ว พี้ โอ้ แถวนี้ออกฮวง สิออกฮวงเบิดละ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມາຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາລ້ຽງງົວຫຼາຍມື້ລະ ຝົນກະຕົກຢູ່ທຸກມື້ ມີບາງມື້ກະພໍ່ແມ່ມາເນາະ ບາງມື້ກະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ອອກມາລ້ຽງງົວແລ້ວເນາະ ເລີຍມາເກັບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນຳກັນ. ໄປໃສແລ້ວອີລຳ? ອີລຳນີ້ນີ້. ກໍຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງອົກກຳລັງໃຈ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກເບິ່ງຄລິບຫຼາຍໆແດ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຜູ້ ບາຍບາຍລະຜູ້. ຄລິບໜ້າມາພໍ້ກັນອີກ.